ไม่ใช่โลเลพูดไปพูดมาพูดเอาแต่ได้ พูดเพื่อให้เห็นว่าลุง ไปเข้าถึงลุงพลมันจะพูดไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ ที่ ป้องกันการยิง นะฮะ หมุนหมุนไปสองรอบแล้ว ดีที่มันกลับมา อืมนะฮะ ดังนั้นเรื่องตรงนี้สำคัญทีเดียวนะครับสำคัญทีเดียว มันมีคดีเดียวที่ มีลุงพลเป็น มีคนเขาตั้งคนร้ายไว้ มีธงไว้ ดังนั้นเรื่องนี้ แค่เวลาน้องหาย แค่นี้ลุงพลก็ชนะแล้วครับเพราะ พยายามขยับไปขยับมาเรื่อยๆมันมี มันมีเหลือการขยับเพื่อให้คนได้รับโทษครับ ขยับหาคนเพื่อให้คนหนึ่งได้รับโทษเนี่ยขยับหาเพื่อให้คนหนึ่งผิดเนี่ย มันมีความยุติธรรมตรงไหน หลักการก็ไม่มีแล้ว ขยับไปเรื่อยๆ ท่านลองคิดดูครับ คนหนึ่ง ไม่มีข้อเอ่อไม่มีอะไรที่น่าสงสัยครับแต่ขยับเวลาไปให้จนจนเขาเป็นผู้ต้องสงสัย ขยับขยับเวลาไปเรื่อยๆ ไปอยู่ที่ไหนก็สามารถ ขอความเป็นธรรมได้ครับอย่างเนี้ย มันคืออะไร มันด้วยหลักมันก็คิดแล้วว่ามัน ข้อหาเพื่อจะ ทำให้ผู้อื่นได้รับโทษหนัก แทนที่จะมีหลักชัดเจนในการสืบสวน ก็เวลาเก้าโมงก่อนเก้าโมง ประเด็นนี้ เข้าขั้นเสียหายเพื่อจะให้คนอื่นได้รับโทษ ถ้าลองเป็นท่านดูนะ ไม่เกี่ยวข้องเลย ไล่ๆมาเผอิญว่ามีจุดหนึ่งที่ท่านอาจจะไปเข้าห้องน้ำท่านลุงพลบอกว่าอ้าวหายไปไหนตอนนั้นอ้าวผมไปเข้าห้องน้ำผมท้องเสีย บอกว่าท้องเสียท้องเสีย มันก็หาว่าเราโกหก อาจจะถูกประหารชีวิตเพราะว่า เข้าไปขี้ก็ได้ ผมถูกประหารชีวิตเพราะผมเวลานั้นผมเข้าไปขี้ครับผมบอกแล้วใครจะมีกล้องถ่ายว่าตะกำลังขี้อยู่เป็นหลักฐาน เป็นต้น นะฮะ เนี่ย สื่อเขาเล่นงานเวลาน้องหายก่อนเก้าโมง <laughs> อันนี้แหละครับ มันมีหลายจุดครับพูดไปก็ตลกดีนะครับ พูดไปก็ตลกดีนะครับดังนั้นคำว่า วงในเนี่ย ถ้ามีจริง ลุงพล บริสุทธิ์ นะฮะ ผมว่าคนพวกนั้นมีสมองครับมันจะต้องคิดแหละเออว่ะ บางคนก็เริ่มคิดได้บ้างก็เริ่มสำนึกได้ว่าลุงพลไม่ผิด เนี่ย ส่วนใครยังดื้อด้านอยู่ก็ช่างหัวมัน จะได้รู้ว่า เบื้องลึกความคิด จิตใต้สำนึกเขาเนี่ย สืบเนื่องมาจากอะไร นะครับ ขอบคุณมากครับนะ พอจะถึงสามร้อยทีก็ถูกยิงนะสามร้อยทีก็ถูกยิงนะ โอ้นะ อะไรวะพูดแค่นี้ก็ มีปัญหาได้เหรอ <laughs> นะ นะ คุณภูหินแผ่นนรีครับสวัสดีครับคุณย่าคุณยายน้อย FCTPchannel นะครับสวัสดีครับ นะครับ คุณ เอฟ จี นะครับผมนะครับคุณพยอมคุณสมจิตนะครับขอบคุณมากครับนะฮะคุณสมจิตบอกว่าอาจารย์พูดถูกค่ะฝั่งเรา อย่าใจอ่อน นะครับเราไม่รู้อะไรมากมายครับ เราไม่รู้กลกลเกมอะไรมากมายนะครับคนจะทำลายลุงพลต้องอาศัยไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยคาถานะครับที่จะมาเล่นลุงพล นะครับ อันนี้ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่ พื้นฐานความคิดของแต่ละคน ว่าคุณจะคิดอะไรแค่นั้นเอง อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้รับความรู้สึก ทุกทุกแบบในการยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ เรา ระหว่างเรารอบคอบ คำว่า อมองคนในแง่ร้ายเหรอ เราใช้คำว่าเรารอบคอบมากกว่า เรารอบคอบมากกว่า นะครับ คุณเรือนคำครับบอกว่าจริงของอาจารย์ค่ะยายติดตามมาตั้งแต่ต้นรู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร ดูออกใครพูดจริงโกหกโอ้น่าน่ารักมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีแนวคิดไปในทางเดียวกันนะนะครับ นี่สนับสนุน แต่ละช่องที่เป็นผู้ติดตามแต่ละช่องของฝั่งเรารู้เลยว่าช่องใดอยู่อย่าง ออยู่ด้วยกันมายาวนานเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็อยากเป็น YouTube เราสนับสนุนเขาเหล่านี้มากกว่า นะครับ ช่องผมก็จะมีแอดพัทรมนแอดปุ้ยแอดแสงนะครับผมนะครับแอด โอ๊ตนะครับ พี่พญาไกแอดนักรบแอดเรืองฤทธิ์ แอดยาฮันเล่นะครับ นี่สนับสนุนสนับสนุนเขาซี่ ยังไงคนเหล่านี้เขาไม่ทำให้พวกเราเสียใจแน่นอน นะวิธีคิดง่ายๆในระยะแรกๆเริ่มๆเนี่ยอย่าให้คนอื่นเขาชุบมือเปิบ นะครับ อ่านะครับมีโปรวันนี้ก็มีโปรหลายอย่างนะครับผมนะครับมีโปรหลายอย่างเนาะนะครับ ของลุงพลบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับนะครับ ที่ทำให้ลุงพลมีโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองก็คือพวกท่านสนับสนุนสินค้านี่แหละครับ บุญคุณครั้งนี้ผมว่าลุงพล ไม่มีวันลืมของ เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี พอตอแล้วก็มาเป็น เอฟ ซี ที พี เนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนยิ่งจะมีความรัก เราควรให้ค่านิยมในการเคารพคนดี เราควรเคารพคนดีให้กำลังใจคนดี ต้องสร้างค่านิยมใหม่ เราต้องวิเคราะห์แยกแยะเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากๆสังคมไทยจึงจะยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยความดี นะครับมันต้องพัฒนาไปอย่างนี้ จุดเล็กๆน้อยๆในสังคมนี่มีเยอะแยะ ทำยังไงในจุดเล็กๆน้อยๆสังคมจะมีคุณธรรม แยกแยะดีชั่วออกสนับสนุนคนดีอย่าไปสนับสนุนคนชั่ว อิทธิพลมีมากมายครับบารมีคนมีน้อย คนมีบารมีคนมีบารมีเนี่ยหายาก แต่อิทธิพลเนี่ยมันมีเยอะ อิทธิพลจากอะไรครับจากการ การทำมาหากินอยากสร้างอิทธิพล อยากมีคนนับหน้าถือตา นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าใครมือยาวสาวได้สาวเอานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดท่านนะครับกำลังขึ้นพูดพูดนะครับถูกยิง ถูกหยุดก็ลงไปอีก <laughs> โอ้ยอาจารย์นะนะครับ คุณกัญจนาครับ นะครับ สวัสดีนะครับผมนะครับ สิน อ่าคุณธนัทพรนะครับผมสวัสดีครับผมนะครับคุณ ชารีพักเครื่องนะครับผมนะครับ คุณเป็นศรีคุณสกลเนาะนะครับ ไม่รู้ว่าผมถ้าเรียกชื่อไม่ครบต้องขออภัยเนาะ วันนี้จะได้ไปถ่ายอะไรบ้างนะครับผมไม่ค่อยได้ลง YouTube Short ในช่วงตอนนี้นะครับนะครับเดี๋ยวผม จะพยายามหาลงให้เยอะๆไว้นะครับ นะเพื่อให้ยอดคนดูมันกระเตื้องกระตุ้นหลาย หลายทางนะครับเพื่อให้ท่านดู หลายๆอย่างหลายๆแบบนะครับ เพื่อกระตุ้นคนดูนะครับผมนะคุณนัท คุณนัทยะอินนะครับผมนะครับคุณ วาย เอฟ ที อาร์ นะครับผมคุณรัศมีครับพวกที่มายิงมารายงานช่องอาจารย์ขอให้พวกมันมี มีอันเป็นไปนะฮะ <laughs> นะเอ้ยนะ ตลกดีนะนะครับอ๋อ แอดโอ๊ตครับเขาจะมีความละเอียดในความสนใจข้อมูลสถิตินะครับแอดโอ๊ตผมก็จะรู้จากแอดโอ๊ตเสมอนะเช่น อีกสี่ สี่ร้อย sub ก็จะถึง เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น sub นะครับขอบคุณนะครับแอดโอ๊ตที่ รายงานข้อมูลสถิติต่างๆที่เราไม่ค่อยได้ ไปดูมันนะขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ จะเอาที่ไหนเนาะสี่ สี่ร้อย sub ผมตั้งข้อสังเกตนะครับถ้ามีไลฟ์ครั้งหนึ่งไลฟ์เนี่ยเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันจะทำให้คนติดตามได้ได้เป็นกอบเป็นกำ ถ้าคนดูเยอะ คนที่จะ เห็นเราเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะมี มันมีโอกาสที่จะมีคนกดติดตามมากขึ้นนะครับเช่นคนเป็นพันนี่นะ ลงทีมันจะมีคนบอกว่าคนกดติดตามเพิ่มอยู่ ห้าสิบคนเนี่ยแบบนี้นะฮะ คง คงจุดนี้คงลำบากนิดหนึ่งนะครับผมนะครับขอบคุณอาจารย์ที่ยืนหนึ่งกับ เอฟ ซี มาสามปีขอบคุณมากครับคุณสมจิตเนาะนี่คุณสมจิตเป็นอีกท่านหนึ่งเนี่ยเหมือนทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวนี้มาตั้งนาน ท่านจึงได้รับรู้นะฮะต่างๆเนาะ ฐาน เอฟ ซี ที พี จะอยู่ที่แสนบวก นะครับอยู่ที่แสนบวกเนาะ แต่ว่าแต่ละช่องแต่ละช่องที่ YouTube จะกระจายไปให้ให้แสนคนรู้นี่น้อยมากครับ นะน้อยมากนะดังนั้น มีอีกหลายคนที่เป็น เอฟ ซี ที พี ยังไม่รู้จักเราครับยังไม่รู้จักเรา จริงๆนะครับ มันเป็นการกระจายงานจาก F อ่าจาก YouTube นะครับ นะครับ เขาจึงบอกว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าอาจจะมีคนติดตามท่านแต่ แต่ไม่ได้ติดตามอีกคนอื่นๆนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่หวังดีแล้วก็เป็นกำลังใจเสมอมานะครับนะครับ มาจากช่องใหญ่ทะลุแสนใช่ครับนะครับ ท่านแอดโอ๊ตนะก็ใช้สมมติฐานได้ถูกต้องนะครับนะครับแต่พวกเรา YouTube มันอาจจะยังไม่กระจายไปทั่วนะครับนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ YouTube แต่ละคนด้วยซ้ำนะครับนะฮะ เอาละครับ ห้าสิบสองคนนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวในมุมนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดเหลือเวลาอีกสิบหกวันนะ โอ้โหนะ อาจารย์นับตั้งแต่ห้าสิบเก้าวันนะตอนนี้เหลือสิบหกวันแล้วนะครับ การนับเป็นเพื่ออะไรครับเป็นเหมือนเราดูปฏิทินบางอย่างที่เรามีกำหนดหมายว่าวันนั้นมีความสำคัญขนาดไหนเหมือนเขาดาว นะครับ คนที่ไม่ผิดยิ่งนับยิ่ง ยิ่งอยากให้มันพ้นเนี่ย เราอยากรู้ว่ามันจะพ้นถ้าพ้นไปเราคิดว่าลุงพลพ้นมลทิน เพราะว่าเขาดันลุงพลเข้าสู่กระบวนการ การดันเรื่องต่างๆเข้าสู่กระบวนการมันมีวิธีการ มุมเสียมุมได้นะครับ คนที่ แต่อยากให้ลุงพลเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ เพราะว่ามันมีสองกรณีว่าลุงพลไม่อ่าถ้าลุงพลไม่ผิดแต่อยากให้เข้าสู่กระบวน ลุงพลจะเสียเวลา เสียเงินเสียทอง ลุงพลเป็นคนเสียหาย แต่ถ้าเขาบอกว่าลุงพลมีความ กระทำผิดอยากดันเข้าลุงพลยากจนถ้าลุงพลทำลุงพลจะมีสองทางคือ มอบตัวรับสารภาพหรือหนี ดังนั้นทางที่เขาพยายามผลักลุงพลมา คนที่ผลักเข้าลุงพลเข้าสู่กระบวนการเขามีแต่ได้กับได้เช่น เขารู้ว่าลุงพลไม่ผิดสองถ้าเขา เป็นคนกระทำล่ะ กลุ่มนั้นเป็นคนกระทำเป็นคนผลักดันให้ลุงพลเข้าสู่กระบวนการก็จะทำให้การคัดคัดลุงอ่าเขาเรียกว่าคัด ความสนใจของสังคมออก เพราะต่างก็คิดว่าลุงพลนี่แหละเป็นคนทำ ดังนั้นคนที่พยายามผลักดันลุงพลเข้าสู่กระบวนการเกิดเขาเป็นคนทำล่ะ เขาก็จะสบายเขาจะเขาก็จะได้เขาก็จะได้กับได้ สังคมไม่ไปสนใจเขาแล้ว เมื่อไม่ไปสนใจไม่จับตาถ้าเขาเป็นคนทำเขาจะทำลายหลักฐานได้อย่างเพลินตาเพลินใจ นี่คือ วิธีการ คัดเอาคนออกจาก เรื่องราวร้ายแรง แล้วให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนสัมปทาน เรื่องราวร้ายแรงร้ายแรงไป กว่าจะพ้นกว่าจะถึงที่สุด เพราะกระบวนการมันก็คือกระบวนการ มันก็มีขั้นตอนของมันไปเรื่อยๆ สมมุติว่าลุงพลไปถึงที่สุดแล้วลุงพลถูกยกฟ้องทั้งหมด มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ทำลายหลักฐานอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์แบบ ไม่สามารถมีหลักฐานโยงไปหาใครอีก มันนี่คือจุดหนึ่งของกระบวนการนะครับท่านเห็นหรือยัง ทำไมจำได้ไหมครับนับถอยหลังทำไมเขาพยายามผลักให้ลุงพลเข้าสู่กระบวนการ ท่านสงสัยไหม ทั้งที่ไม่มีอะไรชัดเจนก็คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานแต่ผลักลุงพลเข้าสู่กระบวนการเฉยเลย มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ เมื่อลุงพลเข้าสู่กระบวนการลุงพลก็ไปไหนไม่ได้นะ บางคน เสียถ้าลุงพลไม่มีเงินประกันตัวถ้าไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ ลุงพลติดคุก ตั้งแต่ถูกจับ จนถึงตอนนี้ ท่านลองคิดคำนวณว่าลุงพลจะติดคุกมาแล้ว กี่วัน ลุงพลก็จะอยู่ในเรือนจำตอนนี้นะครับ ลุงพลจะอยู่ในเรือนจำจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดถ้าศาลตัดสินว่าลุงพลไม่ผิด ศาลก็จะ ต้องมีคำสั่งให้ ปล่อย จำเลยสองคนออกจากเรือนจำเพราะการตัดสินในศาลชั้นต้นสิ้นสุดละ ส่วนฝั่งนู้นจะไม่พอใจอุทธรณ์ ก็ค่อยว่าไปตามกระบวนการ เพราะเขาจะให้ลุงพลเข้าคุกใหม่ ถ้าอุทธรณ์ก็จะมี ขบวนการในการตัดสินต่อไป มันจึงบางคนติดคุกถ้าคดีนั้น ศาลสถิตยุติธรรมมีสามศาล ถ้ามัน หนึ่งชนะสองแพ้มันก็จะไปจบที่ศาลฎีกา บางคนจึงติดคุกยาวมากในกระบวนการครับ สี่ห้า ปีครับ แล้วจนคนลืมหมดแล้วจู่ๆมีคำว่า ถูกยกฟ้องก็แสดงว่าเขาติดคุกฟรี คือขบวนการมีทำให้คนติดคุกฟรีมันมีการอ้างว่าอ้าว ทำไมล่ะเขาบอกว่าอ้าว ทุกจุดเขาก็บอกว่ามีการให้ประกันตัวในการต่อสู้ ประกันตัวต้องใช้เงินขนาดไหน ทำไมเขาต้องลำบากลำบนต้องไปกู้หนี้ยืมสินขายบ้านขายบ้านขายรถขายช่องเพื่อจะประกันตัวตัวเองมา เพื่อจะมีอิสรภาพ มันโหดร้ายครับมันโหดร้าย บางคน ศาลฎีกายกฟ้องเขาติดคุกมา สี่ห้าปี แล้วมาร้องเรียกร้องใครก็ไม่ได้ จึงมีคำว่าติดคุกฟรี ออกมาก็ ชีวิตพินาศย่อยยับ นี่คือความจริงนะ ดังนั้นลุงพลโชคดีนะครับที่มี เอฟ ซี ที่น่ารักมีผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศ ที่มีความคิดแบบเดียวกันว่าลุงพลไม่ผิด ต้องให้เขาออกมาต่อสู้ไม่ใช่ว่าให้เขาไปอยู่ใน ต้องรับประกันอ่าประกันตัวออกมา ท่านลองคิดดูครับขบวนการนี้เขาไม่ได้สนใจครอบครัวลุงพลนะครับ เขาไม่ได้คิดว่าลุงพลมีลูกสองคนนะครับ เขาจะเอา อาวันที่ ฟ้องศาลเนี่ยเขาจะให้ลุงพลป้าแตนอยู่ในเรือนจำครับ โหดร้ายไหมโหดร้าย ไม่รู้ใครจะไปคัดค้านกรรมการมีคนบอกจะมีคัดค้านกรรมการจะไปคัดค้านทุกเรื่อง เพื่อให้ลุงพลป้าแตนนอนคุก มันคงสะใจอ่ะ แต่มันไม่ได้คิดว่าลุงลุงพลมีลูกเต้านะครับ ดูสิครับ มันทำกับลุงพลขนาดนี้ มันจะอาศัยเทคนิคหรือมันอาศัยช่องว่างของเรื่องนี้เพื่อทำลายลุงพลป้าแตนให้ได้ทุกวิถีทาง มันเจ็บปวดมันมีความเสียใจอยู่แค่ว่าลุงพล ที่ศาลเมตตาลุงพลแล้วลุงพลไม่ติดคุกลุงพลได้ประกันตัวนี่คือจุดที่มันเสียใจฮะ จุดที่มันเสียใจมันยิ่งโกรธลุงพลไปเรื่อยๆที่ลุงพลไม่ติดคุก จริงๆมันอยากให้ลุงพลนอนคุกมันไม่ได้สนใจลูกลุงพลเลยนะครับ ถ้าลุงพลติดคุก พวกมันจะเลี้ยงลูกลุงพลไหม อย่าบอกนะว่าเกลียดพ่อเกลียดแม่มัน แต่ฉันจะรักลูกมันอย่างดีเป็นไปไม่ได้หรอก ดังนั้นใครที่ ต่อสู้ในครั้งนี้ความคิดอย่างนี้ครับเรามีความรู้สึกอย่างนี้พวกมันได้เสียใจแค่ว่าลุงพลไม่ติดคุก นั่นคือมันเสียใจเรื่องนั้น แต่พวกเราต่อสู้กันมาพวกเราดีใจทุกครั้งที่ลุงพลได้รับการประกันตัว นอกนั้นพวกเราจิตใจห่อเหี่ยวทุกเรื่อง เราจะไปดีใจสุดๆเมื่อเห็นว่าลุงพลได้รับการประกันตัว แต่พวกมันเนี่ยเยาะเย้ยถากถางลุงพลสามปีมันเสียใจเฉพาะตอนลุงพลป้าแตน ไม่ติดคุก เห็นไหม โหดร้ายฮะ โหดร้าย ทำไมมันเกลียดลุงพลขนาดนั้นพวกเราอยากรู้มันเกลียดลุงพลขนาดนั้นทำไม คนที่อียานอยู่ต่างประเทศมันเกลียดลุงพลเพราะอะไร พี่สุดาน้ำถามผมอยู่เออแล้วมันเกลียดลุงพลอะไรอ่ะ แสดงว่ามันมีอะไรแปลกๆในเรื่องนี้ ที่มัน ลุงพลไม่ได้รับไม่ติดคุกมันกลับกลายไปว่า ไปสร้างสมความเกลียดชังมันต่อลุงพลมากขึ้นมันไม่มีความเป็นมนุษยธรรมเลยนะครับในหัวใจนะ ดังนั้นลุงพลได้รับความเมตตาจากศาล หลายรอบมากครับ สาธุครับ การที่จะ คัดค้านการประกันแล้วศาลเห็นว่ามีเหตุผลอันสมควรแสดงว่า มีหลักฐานเชื่อว่าลุงพลกระทำผิดจริง เชื่อว่าลุงพล ไม่ได้ มีอะไรที่จะ เป็นคนชั่วไม่เห็นว่าลุงพลจะ หนี ไม่เห็นว่าลุงพลจะไปมีความชั่วร้ายไปทำลายใคร ขณะที่ ไม่ได้ถูกจองจำ กลับกลายเป็นว่าไปเพิ่มความเกลียดชังคนที่เกลียดลุงพลไปเรื่อยๆที่ลุงพลได้รับโอกาส คุณลองคิดดูจิตใจดีครับจิตใจสิครับจิตใจคน ฝั่งลุงฝั่งลุงพลกับฝั่งเราเออฝั่งนู้นกับฝั่งเราเนี่ย จิตใจมันขนาดไหน ลุงพลได้รับความเมตตาจากศาลประจำ ในมุมมองของการมอง ด้วยผู้มีคุณธรรมสูงเขามอง การ การแสดงการไม่หลบเลี่ยงการให้รับให้ความร่วมมือทุกขั้นตอนเนี่ย อารมณ์มันไม่ใช่คนร้าย คนร้ายเขาจง คนยากคนจนเนี่ย บางครั้งก็ถูก กดดันให้รับสารภาพทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำก็เยอะแยะ ยอมติดคุกเพราะไม่มีทางต่อสู้ จึงมีที่มาว่าคุกไว้ขังคนจน มันมีขังหลายแบบครับขังเพราะว่าอยู่ในขบวนการ รอการตัดสินก็ติดคุกได้ นะครับ การตัดสินการตัดติดคุกอย่างนี้เขาไม่นับรวมว่าคนนี้ได้รับการลงโทษ เพราะ เป็นการตัดสินเป็นการติดคุกอยู่ในขบวนการเฉยๆ ไม่ได้มาจากการคำพิพากษา แต่เสียเวลาเสียโอกาสทั้งชีวิต ครอบครัวเขาแตกแยกพินาศย่อยยับ เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร จะบอกว่า ไม่ต้องมีการประกันตัวได้ไหม ประมาณว่า ช่วงนี้ไม่ต้องติดคุก เขาก็คิดว่าเอาถ้าคนนั้น เป็นคนทำจริงล่ะมันก็ต้องหาทาง ทางหนีนี่นี่คือวิธีการคิด ในกระบวนการเป็นอย่างนี้ เพราะมันเป็นการคาดเดา เป็นการซื้อใจ ทุกคนไม่รู้ไง นะครับดังนั้น คนที่คิดที่จะให้ลุงพล มีความผิดโดยขบวนการย้ายเวลาไปเรื่อยๆเนี่ย น่าผมว่าโหดร้ายเกินไป โหดร้ายเกินไป ขอบคุณทุกท่านนะครับหนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว เราต้องเก็บความเจ็บปวดเจ็บใจไว้แล้วก็เรามีความรอบคอบเถิด เอฟ ซี ที พี ทั้งหลายครับเราต้องมีความรอบคอบ เราต้องย่างสามขุม เราไม่ต้องไปสนใจพวกที่มันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่าลุงพลจะติดคุกติดตารางไม่ต้องไปสนใจมัน ยิ่งมันพูดมากดิ้นมากแสดงว่ามันนะมันต่างหาก พวกมันต่างหาก หวาดหวั่นหวาดกลัว พวกมันหวาดหวั่นหวาดกลัวมันก็เลยมาอาศัยช่วงนี้ในการโหมโรงเพื่อให้มันได้ YouTube ได้ยอดวิว จริงๆมันก็รู้แหละว่าลุงพลจะพ้นผิด มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าอคติต่างกันอยู่แล้ว ใครจะทำอะไรก็เชิญ แต่ให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย วันที่สามสิบเอ็ดต่อไปเนี่ยมันจะมีความหวาดเสียวมากขึ้น มันจะเสี่ยงติดคุกติดตารางมากขึ้น ของพวกที่ ปากดีต่างๆเดี๋ยวมันก็จะ <coughs> มันจะยอมรับหรือเปล่า หรือมันจะซีโรราบ ครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะนะครับแม้จะถูกยิง <coughs> อยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกท่านก็ยังให้กำลังใจเสมอนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุ <coughs> ช่วงนี้ <coughs> จะเป็นศูนย์ข่าวศูนย์เก้าเล่าข่าวนะครับ ชื่อ ผมจะทักทายทุกท่านว่า ลักษณะว่าเข้าสู่รายการศูนย์เก้าเล่าข่าว นะครับ ได้เป็นรายการที่ผมจะมาเจอท่านทุกวันทุกเก้าโมงจนถึงสิบโมงนะครับต้องขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจเสมอมาขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวพวกเราต้อง ผ่านพ้นไปด้วยกันกับลุงพลนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ